ค่ะ สวัสดีค่ะทำบุญกลับมาเนาะค่ะ แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งก็คือพระอาจารย์เนาะค่ะพาแม่ครูได้ไปดูพญานาคเนาะค่ะว่านาคเป็นลักษณะเกี้ยวอย่างเงี้ยน่ะสวยไหมจังเสียนเนาะค่ะหรือแม่ครูสิมีรูปแบบใดเนาะค่ะ สวยอยู่ค่ะ แต่ว่าตรงที่พระครูพาไปเมืองก็คือยังมีชีวิตไม่พอนะคะ คือแบบว่าการเกี่ยวการยังบ่สวยยังบ่ถูกใจเนาะค่ะ แต่ความสูงเนาะค่ะประทับใจค่ะ ความสูงประทับใจ แล้วก็หัวเศียรหัวเศียรพญานาคเนาะค่ะก็สวยเนาะค่ะ สวยอยู่แต่แม่ครูต้องการ5เศียรเนาะค่ะ ซึ่งไปเมืองอ่ะคือเศียรเดียวนะคะ แม่ครูเลยจำคำปู่ได้เนาะค่ะว่าปู่ท่านเคยบอกว่าช่างคนนี้ในลูกหลานเพิ่นเนี่ยเดี๋ยวสิมาสร้างให้เนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นได้มึงไว้ก่อนหน้านั้นเป็นเดือนกว่าๆแล้วเนาะค่ะ เดือนถึง2เดือนแล้วล่ะ เพิ่นบอกว่า ลูกชายฉันคนนี้น่ะ เอาพวกบ่แม่นเว้าไอ้นี่เนาะค่ะ เอาตำบักหุ่งไปให้มันก็มาแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ <laughs> ซึ่งกับสร้างผู้นี้นะบ่รู้จักกับน้องเพิ่นเนี่ยนะคะบ่รู้จักกับน้องเพิ่นเลย แล้วทีนี้ลูกศิษย์นี่ล่ะค่ะ เลยไปทำบุญอยู่ไปกราบปู่เวทเนาะค่ะ เลยไปเห็นสร้างเนาะค่ะ เห็นเพิ่นทำงานอยู่นี่ล่ะ เห็นอยู่ทำงานเห็นอหย่างสิก็เลยว่า โอ้คันคนอีสานเฮามีเมืองจังซี่เนาะค่ะ พักเที่ยงนี่กินข้าวนำตำบักหุ่งคือสิแซ่บจังซี่เนาะค่ะ เขาก็มีตำบักหุ่งเจ้าประจำที่ว่าตำแล้วแซ่บเขาเลยซื้อไปฝากกันนะคะ โดยที่บ่ได้ตั้งใจเนาะค่ะบ่ได้ตั้งใจว่าจะเทศทำตามปู่เนาะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งน้องเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าปู่มึงไว้ให้ว่าเอาตำบักหุ่งนี่ไปให้สร้างแล้วสร้างผู้นี้สิมาเฮ็ดพญานาคให้จังซี่บ่แม่นเนาะค่ะ ซึ่งแต่ปู่เพิ่นมองเห็นก่อนหน้านั้นเนาะค่ะ ก็เลยบอกว่าวาดภาพให้แม่ครูหน่อย คือร่างออกมาให้เมืองแน่ว่า ถ้าเศียรอยู่ประมาณเนี้ยเศียรประมาณนี้นะจะเป็นจังใดจังเสียเนาะค่ะ แล้วก็เกล็ดของท่านจะลักษณะยังไงเนาะค่ะ แม่ครูก็ได้บอกเนาะค่ะก็มาคุยกันเนาะค่ะก็ได้ตกลงแล้วนะคะ คือเราจะสร้างพญานาคในวัด ทรงสิริพัฒนารามเนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้เนาะค่ะ อยากมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ก็สามารถมาร่วมบุญร่วมกุศลนำกันได้อยู่ที่วัดทรงสิริพัฒนารามเนาะค่ะ เฮาจะสร้างพญานาคสององค์สองตนเนาะค่ะ คือเป็นสีขาวแล้วก็สีดำเนาะค่ะ ขาวกับบ่ขาวแบบนั่นเนาะค่ะ ขาวเป็นขาวมรกตเนาะค่ะ ดำกับดำอยู่ค่ะ แต่จะมีเขียวมรกตนิดๆด้านหลังเนาะค่ะ แล้วก็จะเป็นครีบข้างหลังอาจจะเป็นแดงๆนิดนึงเนาะค่ะ ตามแม่ครูจะเอาตามความฝัน แล้วก็จะเฮ็ดให้เพิ่นโดยที่แบบตามความฝันทุกอย่างเนาะค่ะ กะมื้อวันศุกร์ที่จะถึงนี่เนาะค่ะ เราจะมีการพระครูเนาะค่ะ เพิ่นจะเฮ็ดพิธีสวดถอดถอนให้เนาะค่ะ คืออัญเชิญเพิ่นออกก่อนเนาะค่ะ แล้วเฮาก็จะมีการทุบองค์เก่าเนาะค่ะ แล้วก็จะหันหน้าพญานาคไปด้านใหม่เนาะค่ะ แล้วก็จะทำเป็นลานพญานาคเลยเนาะค่ะ จะเฮ็ดลานพญานาคแล้วก็หันออกคู่กันเนาะค่ะ แม่ครูจะพยายามเฮ็ดตัวเกี้ยวนะคะ เกี้ยวให้ท่านมีชีวิตมากที่สุดเนาะค่ะ จะบ่เฮ็ดนาคแบบซื่อตรงๆ หรือว่าโค้งนิดเดียวจั่งซี้ ทำให้ท่านมีชีวิตที่สุดนะคะ วันศุกร์เราจะถอดถอน วันเสาร์เราจะเริ่มปรับสถานที่เนาะค่ะ แล้วพอเราเริ่มปรับสถานที่เราก็สิมีการพิธีบวงสรวงเนาะค่ะ วันนั้นจะมีพระสวดเก้าองค์เนาะค่ะ มีพระสวดเก้าองค์ แล้วก็จะทำพิธีวางศิลาฤกษ์เนาะค่ะ วางศิลาฤกษ์อีกเนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะคะ มาร่วมงานนะคะ เพื่อเฮาได้ตัวดีตัวเด็ดเด้อค่ะ มื้อนั้นอาจจะมีตัวดีตัวเด็ด แต่แม่ครูได้ตัวดีตัวเด็ดแล้วสำหรับเลขของปู่ดำเนาะค่ะ ตอนเย็นเนาะค่ะ แม่ครูก็จะเฮ็ดสองตัวของพ่อปู่เนาะค่ะ แต่ความฝันของแม่ครูเนี่ย แม่ครูมั่นใจอะเด้ค่ะ ตัวที่ได้นี่นะ มั่นใจแล้วเนาะค่ะ มั่นใจแล้วละสองตัวนี่ แม่ครูก็มั่นใจ พอเมื่อคืนนี่แม่ครูฝันแหละเด้ค่ะ ฝันว่าแม่ครูไป คือจั่งกลับบ้านนี่ล่ะค่ะ กลับบ้านเก่าก็ของ กลับบ้านเกิดก็ของนี่ล่ะค่ะ แล้วไปเห็นเอาสองผัวเมียคู่หนึ่ง สองคู่เนาะค่ะ กำลังขึ้นรถอีแต๊กนี่ล่ะ ผู้หนึ่งแล้วว่า โอ๊ย ท้อง ว่าซั่น โอ๊ย ท้องแบบบ่ได้ตั้งใจ ไอ้ บ่คิดว่าสิมีจังซี่เนาะค่ะ ก็เลยว่าห่วยอย่าว่าเด้ว่าซั่นว่าท้องแม่นท้องแล้วว่าซั่น แล้วแม่ครูเห็นเด็กน้อยสองคนเนี่ยเขากำลังกินลูกตาลเนี่ยไหมคะบักตาลบ้านเฮานี่ไหมคะ ลูกตาลนะคะ กำลังกินอยู่ก็เลยว่าโอ้ได้ลูกตาลมาแต่ไสเด็กน้อยผู้นึงเลยไปจับลูกตาลขึ้นมาเป็นพวงบักใหญ่เลยเด้ค่ะ เป็นพวงบักใหญ่เพิ่นแล้วเอามาให้แม่ครูลูกนึงหน่วยใหญ่ซ้ำบักพร้าวเห็นไหมลูกตาลหน่วยใหญ่ซ้ำบักพร้าวเลยแม่ครูก็เลยพา แต่ฟังความฝันน่ะอย่าฟังซื่อๆเด้อค่ะตีไปนำกัน แม่ครู แต่เพิ่นเอิ้นแม่ครูเด้ในความฝัน แม่ครูพาบักพร้าวนะระวังเด้อเพิ่นว่า ระวังข้างในกลมๆมันสิแตก เพิ่นว่าจังซี่ เนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะตีให้ทีหลังเด้อ หลายที่นี่ เนื้องัวนี่แม่ค่ะ ปั่นแบบนั้นเลยเฮ็ดเป็นพูดเป็นพูดใส่จานใส่จานเลี้ยงไว้เลยเลือดนี่เต็มมือแม่ครูเนาะค่ะมือมีดนี่เล่มบักใหญ่ๆนี่ก็เต็มเลยเนาะค่ะ แม่ครูเลยเอามีดนะไปล้างออกเนาะค่ะไปล้างออกแล้วก็เอาเนื้อนะเอาน้ำล้างดีๆเนาะค่ะล้างดีๆแล้วก็ ปาดเนื้อนี่ไหมค่ะแต่มันเป็นคือจังสุกแล้วแม่พอเฮาล้างแล้วมันเป็นขาวๆนะคะ แม่ครูเลยมากิน แม่ครูเลยซิม มีผู้เฒ่าผู้นึงก็เลยบอกว่า เฮียนนี่เขาบ่กินดิบว่าซั่นเฮียนนี่เขาบ่กินดิบเขาสิกินแบบสุกๆเขาบ่พากันกินดิบว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ ความหมายของแม่ครูนี่หนึ่งตัวเลขปู่ที่ให้มานี้ได้แล้ว ได้แล้วแม่ครูเสือว่าได้แล้วเนาะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะได้อีกอย่างหนึ่งคือ ให้ระวังศูนย์ อย่าเฮ็ดให้มันแตก เข้าใจบ่คะลูกตาลอยู่ข้างในมันจะเป็นวงกลมนะคะจะเป็นกลมๆเนาะค่ะถ้าไม่แตกก็แสดงว่า ศูนย์สิอยู่ เนาะค่ะ ถ้ามันแตกสองสิมาเนาะค่ะเป็นอย่างคือเป็นสองเพราะมันเป็นสองครอบครัวเนาะค่ะสองครอบครัว นี่ค่ะศูนย์ ศูนย์จะมี07 05 08เนาะค่ะถ้าเฮาตีอยู่ระหว่างนี้เนาะค่ะอีกตัวหนึ่งก็57 58เนาะค่ะ57 58นี่แหละค่ะและอีกสองตัวนี้จะเป็นตัวใดค่อยมามึงกันเนาะค่ะอันนี้คือ ตัวเลขของปู่ดำเนาะค่ะส่วนเลขของโบสถ์ เลขโบสถ์เนาะค่ะ เลขโบสถ์ก็อยู่ในนี้ส้นกันก็จะเป็น5775เนาะค่ะ แม่ครูซื้อตัวเลขตัวใด มีคนถามแม่ครูเนาะ แม่ครูซื้อ 7997 เนาะค่ะ 7997 0330 7007 6116 เนาะค่ะ แม่ครูซื้อเลขส่ำนี้อีหลีเนาะค่ะ ไปจับลอตเตอรี่มาได้ส่ำนี้อีหลี ถ้าแม่ครูมีบุญวาสนาที่จะสร้างปู่นาคทั้งสององค์แล้วเนาะค่ะ แม่ครูขอเป็นแนวทาง ขอเป็นสะพานบุญให้เอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ขอพรจากปู่ย่าตายายที่อยู่ในวัดทรงสิริพัฒนารามเนาะค่ะ ขอบุญกุศลให้ท่านเนาะค่ะ คือขอตัวเลขที่ภูมิโบสถ์ แม่ครูตั้งฉายาเพิ่นเป็นภูมิโบสถ์เนาะค่ะ แม่ครูก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดนั่นล่ะค่ะ มาบอกแม่ครู เฮาถึงได้ตัวเลขมา อันอาทิเช่น 19 เนาะค่ะ หรือว่า 70 70 น่ะ แม่ครูก็เคยได้มาก่อนแล้วเนาะค่ะ อยู่ในวัดนั่นล่ะ แล้วก็มา 19 เนาะค่ะ 30 หรือ 61 สิเข้าบ่ หรือ 5 5775 9559 สิเข้าบ่เนาะค่ะ เฮาก็จั่งมาเบิ่งอีก เพิ่นสิให้พรเฮาบ่เนาะค่ะ บุญบารมีเฮาสิถึงเพิ่นบ่เนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งบุญบารมีของแม่ครูจะถึงเพิ่นบ่ จะสร้างนาคสองตนนี้เสร็จบ่นะคะ ถ้าเสร็จเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่สวยงามมากที่สุดเลยเนาะค่ะ เพราะว่าจะเฮ็ดลานเนาะค่ะ วันเสาร์นี้เนาะค่ะ เฮาก็จะเทพื้นก่อนนะ ในงบประมาณอยู่ประมาณ 50,000 ได้เนาะค่ะ 50,000 ได้ ก็คือเฮาต้องเทพื้นเนาะค่ะ เทพื้นเอาขี้ดินมาลงเนาะค่ะ เอาขี้ดินมาลง วันศุกร์เฮาก็จะมีการพิธีถอดถอนเนาะค่ะ ถอดถอนองค์เก่าออกก่อนเนาะค่ะ ก็คืออัญเชิญเพิ่นออกก่อนเนาะค่ะ แล้วเราจะปรับสถานที่คือวันเสาร์เนาะค่ะ วันเสาร์เฮาก็จะมาทุบเพิ่นออกเนาะค่ะ ทุบเพิ่นออก แล้วก็ปรับสถานที่ ปรับสถานที่เลยเนาะค่ะ แล้วก็จะมีการเทพื้นปูนก่อนเนาะค่ะ น่าจะใช้งบประมาณอยู่ที่ 50,000 บาท ทั้งดิน ทั้งดินนี้แม่ครูว่าน่าจะประมาณ 30,000 บาท แต่ปูนซีเมนต์นี่แม่ครูบ่แน่ใจว่าสิเท่าใดเนาะค่ะ เพราะว่าช่างเพิ่นให้เฮาปรับสถานที่ก่อน คือลงปูนก่อนเนาะค่ะ ลงปูน เทปูนก่อน ต้องทำเป็นลานก่อน ค่อยจะสร้างพญานาคขึ้นมาได้เนาะค่ะ ความแข็งแรงเฮาต้องเฮ็ดให้มันดี มันแข็งแรงเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ คือเราจะเริ่มสร้างตั้งแต่วันเสาร์ สร้างนี่ก็ตั้งแต่เทขี้ดินนี่แหละค่ะ ค่ะ ผู้ใดอยากสร้างอยากทำกับแม่ครูนะคะ ก็เชิญได้นะคะ ที่วัดทรงสิริพัฒนารามเนาะค่ะ อยู่บ้านคำปะกังเด้อค่ะ จังหวัดหนองคายค่ะ ถ้าเสร็จแล้วก็มาเยี่ยมมาชมกันได้นะคะ เพราะว่าสถานที่ที่แม่ครูเห็นนี่มันสวยจริงๆค่ะ มันจะสวยคือจั่งแม่ครูบอกไว้บ่เนาะค่ะ สร้างเสร็จแล้วจั่งมาเยี่ยมมาชมกันเบิ่งเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เพิ่นบอกเอาไปสร้าง จะได้สร้างอีกบ่เนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็บอกว่า 037 แล้วก็ 19 เอาไปสร้างพญานาคจ้างหมอลำเลยเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ รอบนี้เพิ่นให้มาคือ 7590361 เนาะค่ะ สิแม่นบ่ก็จั่งมาเบิ่งกันเนาะค่ะ สิแม่นบ่นะคะ มีพระหนึ่งองค์เนาะค่ะ ที่แม่ครูฝันว่าเพิ่นบอกให้เอาพระหนึ่งองค์ เณรหกองค์ เณรอยู่ข้างหน้า พระอยู่ข้างหลัง แม่ครูตีเป็น 61 เนาะค่ะ ส่วน 03 นี่จะเป็นตัวเดิมก็คือ 037 เพิ่นว่านาคสิลงน้ำก่อนเนาะค่ะ นาคสิลงน้ำก่อน แม่ครูบ่แน่ใจว่าจะเป็น 17 บ่ เพราะว่านาคจะลงน้ำก่อน น้ำก็คือ 1 นาคก็คือ 7 เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ แต่ว่าแม่ครูบ่ได้เขียน อันนั้นคือมันตี แต่ว่าที่มองเห็นก็มีอยู่แค่นี้เนาะค่ะ ที่มองเห็นเป็นภาพอยู่เทิงๆ คือเก่า คือจั่ง 037 แล้วก็ 119 แม่ครูเห็นจั่งซั้นเนาะค่ะ เห็นแบบเดียวกัน คือเลขโตที่แม่ครูโชว์อยู่นี่เนาะค่ะ